สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลขกระดิ่งงวดนี้มาแล้ว รีบซื้อก่อนอั้นอ๋อมสกาวใจให้เลขสวย กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง งวด หนึ่ง ตุลาคม หกห้า ต้องบอกว่าใครซื้อทัน รีบซื้อก่อนอั้น เมื่ออ๋อมสกาวใจ ให้โชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกลางดึก งวด หนึ่ง ตุลาคม หกห้า เลขสวยมาก ต้องบอกว่าเป็นเจ้าแม่นักเสี่ยงโชคอีกคนหนึ่งของเมืองไทยสำหรับนักแสดงดังอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ที่ปัจจุบันนั้นหันมาชื่นชอบการเสี่ยงโชค จนเหล่าบรรดาชาวเน็ตต่างเข้ามาติดตามอย่างมากมาย และถูกหวยทุกงวดเลยทำให้มีแฟนคลับที่รอติดตามเลขเด็ดแทบทุกงวด และก่อนหน้านี้อ๋อมสกาวใจก็ได้ให้เลข หกสิบ งวด หนึ่ง ตุลาคม สองห้าหกห้า พร้อมโพสต์ระบุข้อความว่ามาเพิ่มแล้วนะ ไปเลือกกันเลย แอสไซกองสลากพลัส แฮชแท็กกองสลากพลัส แฮชแท็กกองสลากพลัส ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า แม่ซื้อ สาม ตัวท้ายอะไรคะ ป้ายยาว ขอให้ถูกด้วยเถิด เพียง ต้องบอกว่าใครซื้อทันรีบซื้อก่อนอั้น เมื่ออ๋อมสกาวใจ ให้โชคกระดิ่งเงินกระดิ่งทองกลางดึก งวด หนึ่ง ตุลาคม หกห้า เลขสวยมาก โดยอ๋อมสกาวใจนั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่า น้องกระดิ่งมาแล้ว ปังๆนะคะ นะคะ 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 เลื่อนดูกันนะ เอฟ ซี น้องกระดิ่ง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายว่า ศูนย์เจ็ดเก้า ปังปังปังค่ะ เจ็ดเก้าศูนย์ ใช่ไหมคะ ทำไมเรามองเป็นเลขเก้าคะ สาธุค่ะ ปังปังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แม่อ๋อมน้องกระดิ่ง ศูนย์เจ็ดห้า ปังปังค่ะ สาธุ ศูนย์เจ็ดห้า ปังปังค่ะ สาธุ ศูนย์เจ็ดเก้า หรือ ศูนย์เจ็ดหก หรือ ศูนย์เจ็ดห้า ขอบคุณค่ะ ศูนย์เจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดเก้า จัดไปค่ะ ศูนย์เจ็ดห้า เจ็ดห้าห้าเจ็ด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ